สาม พฤติกรรมตอนเช้าที่ทำให้คนส่วนมากมีปัญหาท้องผูกครูบุตรค่ะ โค้ชสุขภาพด้านลำไส้เจ้าตำรับ Food Combination แห่งเมืองไทยที่ผ่านมานะคะ บุตรก็ช่วยเหลือคนหลักพันให้หายจากอาการท้องผูกท้องอืดอาหารไม่ย่อยโดยที่ไม่พึ่งยาค่ะ ข้อแรกตื่นมาปุ๊บเร่งรีบทันที แทนที่เราจะตื่นมาแล้วแบบดื่มน้ำก่อนเนี้ยค่ะ หลายๆคนตื่นมาถึงเตรียมอาหารเช้า ตื่นมาถึงรีบอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน หรือตื่นมาถึงทำเพื่อคนอื่นดูแลคนที่บ้านก่อน โดยที่ไม่ได้นึกถึงตัวเองเลย อันนี้นะคะทำให้เวลาขับถ่ายเลื่อนนะคะ แล้วก็มีปัญหาท้องผูกได้ค่ะ ข้อสองกินมื้อเช้าที่ไม่ย่อยค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นกาแฟ หรือว่าแป้งสาลีพวกขนมปังของผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ ฉะนั้นเราเปลี่ยนมื้อเช้ามาเป็นง่ายๆค่ะ เป็นของธรรมชาติตัวอย่างเช่น กล้วยสองลูก กล้วยน้ำว้าแบบไม่งอมนะคะ หรือว่าไข่ต้มสองฟองประมาณนี้ค่ะ ข้อสามคือดื่มน้ำน้อยค่ะทุกคน ต่อให้กินผักเยอะถ้าคุณไม่ดื่มน้ำเนี่ย กากใยก็จะกลายทำให้เราอุจจาระแข็งนะคะ หรือว่าขับถ่ายยากค่ะ ฉะนั้นเราต้องดื่มน้ำนะคะ ตั้งแต่ต้นวันถึงห้าโมงเย็นให้ได้อย่างน้อย สาม ลิตรค่ะ สำหรับใครที่สนใจปรึกษาปัญหาระบบย่อยกับบุตรนะคะ สามารถแอดไลน์ at yogabybud นะคะ มาสอบถามได้เลยค่ะ ตอนนี้มี offer หลายๆอย่างเลยนะคะ ที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆให้สุขภาพดีขึ้นหายท้องผูกได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by บุตรค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย